Presented by หมูกระทะชาวร็อก สิบ อันดับ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับมนุษย์โบราณนีแอนเดอร์ทัล นีแอนเดอร์ทัลคือมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ชนิดหนึ่ง ที่ปัจจุบันนี้ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว พวกเขาจัดอยู่ในสกุลเดียวกับมนุษย์ในยุคปัจจุบัน นั่นคือโฮโม พวกเขามีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณ สี่แสน ถึง สี่หมื่น ปีก่อน ในทวีปยูเรเชีย มหาทวีปที่รวมเอาทวีปยุโรปกับเอเชียเข้าด้วยกัน มีความเข้าใจผิดหลายอย่างเกี่ยวกับมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล เราเชื่อว่ามนุษย์ถ้ำเหล่านี้ พวกเขาป่าเถื่อน เป็นใบ้และไร้ซึ่งอารยธรรม แต่นั่นก็อาจเป็นเรื่องที่ไม่จริง นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเป็นมนุษย์ที่มีความเฉลียวฉลาด ซึ่งพวกเขามีขนาดของสมอง ใกล้เคียงกับมนุษย์ในยุคปัจจุบัน แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ความจริงที่น่าประหลาดใจเพียงอย่างเดียว ยังมีอีกหลายสิ่งที่น่าสนใจ ที่ในคลิปนี้ ชาวร็อกได้ขุดขึ้นมาให้ทุกท่านได้ทราบกัน และนี่คือ สิบ อันดับ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับมนุษย์ยุคหินนีแอนเดอร์ทัลที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนครับ อันดับ สิบ นีแอนเดอร์ทัลเดินตัวตรง นีแอนเดอร์ทัลมักถูกอธิบายถึงลักษณะว่าพวกเขาเป็นมนุษย์ที่มีหลังค่อม ราวกับว่าพวกเขาเป็นลิงสายพันธุ์หนึ่ง แต่การอธิบายถึงลักษณะทางกายภาพเช่นนี้ มันเป็นสิ่งที่ผิด มนุษย์ยุคหินเหล่านี้เดินตัวตรง และอาจจะมีท่าทางและบุคลิกที่ดีกว่าพวกเรามนุษย์ในยุคใหม่เสียด้วยซ้ำ ทฤษฎีของนีแอนเดอร์ทัลที่มีรูปร่างโค้งงอนั้น เริ่มต้นโดยมาเซลองบูเล่ นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส ผู้ซึ่งเชื่อว่านีแอนเดอร์ทัลเป็นความเชื่อมโยงที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ ระหว่างมนุษย์และลิง แต่หลังจากการสร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับโครงกระดูกของนีแอนเดอร์ทัล นักวิจัยก็ได้ให้ข้อสรุปว่านีแอนเดอร์ทัลเดินตัวตรง เนื่องจากพวกเขาสังเกตเห็นว่าคอและกระดูกสันหลังส่วนล่างโค้งทั้งสอง มันบ่งบอกถึงท่าตั้งตรง นอกจากนี้นักวิจัยยังเห็นว่าร่องรอยสึกหรอที่สะโพกของโครงกระดูก มันบ่งบอกถึงท่าตั้งตรง อีกทั้งกระดูกใต้กระเบนเหน็บ หรือ sacrum ซึ่งเป็นกระดูกที่อยู่ระหว่างกระดูกสะโพกนั้น มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกับมนุษย์สมัยใหม่ ซึ่งสิ่งนี้จะเป็นไปได้ ก็ต่อเมื่อพวกเขามีท่าทางที่ตั้งตรง อันดับ เก้า ชาวเอเชียและชาวยุโรปมียีนของนีแอนเดอร์ทัล โฮโมเซเปียนส์หรือมนุษย์สมัยใหม่ สิ่งมีชีวิตในสกุลโฮโมสปีชีส์เดียว ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน โฮโมเซเปียนได้ถือกำเนิดขึ้นในทวีปแอฟริกา ราว สองแสน ปีที่แล้ว และได้อพยพออกจากแอฟริกา เมื่อ เจ็ดหมื่น ปีที่แล้ว เพื่อเดินทางไปที่ทวีปยูเรเชีย ที่ซึ่งพวกเขาได้พบ และได้ผสมผสานสายพันธุ์กับนีแอนเดอร์ทัล ก่อนจะบรรลุความนำสมัยทางพฤติกรรมอย่างสมบูรณ์ เมื่อราว ห้าหมื่น ปีที่แล้ว ในทุกวันนี้ลูกหลานของโฮโมเซเปียนส์คือชาวเอเชียและชาวยุโรป ซึ่งในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้มีการค้นพบว่า ดี เอ็น เอ ของชาวเอเชียและชาวยุโรปโดยเฉลี่ย จะมียีนของนีแอนเดอร์ทัลหลงเหลืออยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ชาวแอฟริกาใต้นั้นกลับมี ดี เอ็น เอ จากนีแอนเดอร์ทัลน้อยมาก ไปจนถึงไม่มีเลย ซึ่งมันอาจเป็นเพราะบรรพบุรุษของพวกเขาไม่เคยเดินทางออกจากแอฟริกา และไม่ได้มีการผสมสายพันธุ์กับนีแอนเดอร์ทัลนั่นเอง อันดับ แปด มนุษย์สมัยใหม่ล่าและกินมนุษย์โบราณนีแอนเดอร์ทัลเป็นอาหาร สมมติฐานโดยนักมานุษยวิทยาชาวสเปน โพลีกราฟฮอโทลาและเบียนเวนิโดมาติเนสนาวาโร พวกเขาได้มีการคาดการณ์ว่าโฮโมเซเปียนส์ได้อพยพจากแอฟริกามายังยุโรปเพื่อไล่ล่านีแอนเดอร์ทัลกินเป็นอาหาร นอกจากนี้ยังมีนักวิจัยเฟอร์นันโด รอสซี่จากศูนย์การวิจัยทางวิทยาศาสตร์แห่งชาติในปารีส เขาได้กล่าวอ้างเกี่ยวกับสมมติฐานนี้เช่นกัน โดยเขาได้ให้ข้อสรุปหลังจากการวิเคราะห์กระดูกขากรรไกรของนีแอนเดอร์ทัล เขาและทีมงานของเขาค้นพบว่าร่องรอยบาดแผลที่เกิดขึ้นบนกระดูกนั้นเกิดจากการกระทำของมนุษย์ และหากนั่นยังไม่เพียงพอ ก็ยังมีหลักฐานอีกว่ามนุษย์ในยุคแรกๆได้มีการใช้ฟันของนีแอนเดอร์ทัลเพื่อทำเป็นสร้อยคอ หากเป็นจริง การกล่าวอ้างนี้จะสนับสนุนสมมติฐานที่ว่าโฮโมเซเปียนล่านีแอนเดอร์ทัลจนนำไปสู่การสูญพันธุ์ ซึ่งนักวิจัยบางคนเชื่อเช่นนี้ เพราะยุคที่นีแอนเดอร์ทัลได้สูญพันธุ์ไปจากโลก มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มนุษย์ยุคแรกๆได้เดินทางมาถึงยุโรปนั่นเอง อันดับ เจ็ด นีแอนเดอร์ทัลมีความสามารถทางปัญญาคล้ายกับมนุษย์ในยุคปัจจุบัน นีแอนเดอร์ทัลเป็นศิลปิน ซึ่งอันที่จริง พวกเขาได้รังสรรค์ภาพวาดในถ้ำที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ หกหมื่นห้าพัน ปีก่อน นีแอนเดอร์ทัลบางคนในยุคหิน ได้ใช้สีแดงเพื่อวาดและแกะสลัก สิ่งที่ดูคล้ายกับบันได บนผนังถ้ำในสเปน นอกจากนี้นักวิจัยยังพบภาพเขียนอีกสองภาพ ที่ถูกเขียนขึ้นโดยนีแอนเดอร์ทัลภายในถ้ำที่สเปนอีกสองแห่ง โดยงานศิลปะทั้งสามชิ้น เป็นงานฝีมือของนีแอนเดอร์ทัลอย่างชัดเจน เพราะโฮโมเซเปียนส์ยังไม่ได้เดินทางไปถึงยุโรปในเวลานั้น ผลงานศิลปะดังกล่าวถูกระบุว่า มนุษย์โบราณนีแอนเดอร์ทัลนั้นมีความสามารถทางปัญญา คล้ายกับมนุษย์ในยุคปัจจุบัน อันดับ หก นีแอนเดอร์ทัลเกือบถูกเรียกว่ามนุษย์โง่ ซากดึกดำบรรพ์ของนีแอนเดอร์ทัลซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นมนุษย์ยุคแรก ถูกขุดพบครั้งแรกบริเวณนีแอนเดอร์ ในประเทศเยอรมนีในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก จึงได้มีการตั้งชื่อตามที่ขุดพบ กระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ วิลเลียมคิง นักธรณีวิทยาชาวแองโกลไอริช เขาได้มีการเสนอว่าเผ่าพันธุ์ใหม่ของมนุษย์ที่ถูกค้นพบนั้น ให้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าโฮโมนีแอนเดอร์ทอเรนซิส กระทั่งสองปีต่อมา แอนส์เฮคเคล นักสัตววิทยาชาวเยอรมัน เขาได้แนะนำว่าเราควรเรียกเผ่าพันธุ์มนุษย์ชนิดใหม่นี้ว่าโฮโมสตูปิดัส ซึ่งคำว่า stupidus ในชื่อมาจากคำว่า stupid ที่แปลว่าโง่นั่นเอง แต่โชคดีสำหรับมนุษย์โบราณเผ่าพันธุ์ใหม่ เพราะชื่อนีแอนเดอร์ทัลของคิงนั้นถูกเลือกนำมาใช้ เพราะเขาเป็นคนเสนอชื่อดังกล่าวก่อน ไม่น่าแปลกใจที่แอนส์เฮคเคลจะแนะนำชื่อโฮโมสตูปิดัส เพราะในยุคนั้นเรายังมีความรู้ไม่มากเกี่ยวกับมนุษย์ในยุคโบราณ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักคิดว่ามนุษย์โบราณเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่สามารถวาดภาพหรือใช้เครื่องมือใดๆได้ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่า มนุษย์ในยุคโบราณนั้นสามารถวาดภาพและใช้เครื่องมือได้ อีกทั้งพวกเขายังเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุ อีกทั้งพวกเขาอาจพูดและสื่อสารกันด้วยภาษาได้ เพราะนีแอนเดอร์ทัลมีอะไรหลายอย่างที่เป็นเหมือนโฮโมเซเปียนส์ในหลายๆทาง อันดับ ห้า นีแอนเดอร์ทัลผสมพันธุ์กันเองในครอบครัว การ inbreeding หรือการผสมพันธุ์ที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด หรือเรียกง่ายๆว่าการผสมพันธุ์กันเองในครอบครัว สิ่งนี้ถือเป็นเรื่องธรรมดาในหมู่นีแอนเดอร์ทัล ซึ่งในปี สองพันสิบสี่ นักวิจัยได้มีการค้นพบกระดูกนิ้วเท้าของนีแอนเดอร์ทัลที่เทือกเขาอันไตของไซบีเรีย มันมีอายุ หนึ่งแสนสองหมื่น ปี และจากการวิเคราะห์จีโนมของมันเปิดเผยว่านีแอนเดอร์ทัลมีการผสมพันธุ์กับพ่อแม่ของตัวเอง รวมไปถึงญาติพี่น้อง หรือแม้กระทั่งลุงและหลานสาวของพวกเขา สมมติฐานการผสมพันธุ์ในสายเลือดเดียวกัน ได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากฟอสซิลนีแอนเดอร์ทัลวัย ห้า ขวบ ที่ขุดพบในเมืองวินบิรา ในประเทศโครเอเชีย และอีก สิบสาม แห่งที่เมืองซีรอน ในประเทศสเปน กระดูกทั้งหมดแสดงให้เห็นว่า พวกเขาสืบเชื้อสายมาจากพ่อและแม่ ที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด เช่นเดียวกับมนุษย์สมัยใหม่ การผสมพันธุ์ในสายเลือดเดียวกัน ก็มักจะมาพร้อมกับปัญหาของตัวมันเอง นั่นคือการนำมาสู่ภาวะเลือดชิด นีแอนเดอร์ทัลที่เกิดมาจากการผสมพันธุ์ในครอบครัวตัวเอง ซากดึกดำบรรพ์จำนวนมากของพวกเขา จะมีรูปร่างและโครงสร้างกระดูกที่ผิดปกติ เพราะการสืบพันธุ์ในลักษณะนี้ มันทำให้นีแอนเดอร์ทัลอ่อนแอลง และมีโอกาสที่จะสืบทอดเชื้อสาย ได้น้อยกว่าโฮโมเซเปียนในยุคแรก ซึ่งนักวิจัยบางคนได้คาดการณ์ว่า นี่อาจเป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่ง ที่ทำให้นีแอนเดอร์ทัลสูญพันธุ์ อันดับ สี่ นีแอนเดอร์ทัลเป็นมนุษย์กินคน ในขณะที่เราไม่แน่ใจว่าโฮโมเซเปียนส์ในยุคแรกๆออกล่านีแอนเดอร์ทัลกินเป็นอาหาร แต่เรารู้ว่านีแอนเดอร์ทัลนั้นล่าและกินพวกเดียวกันเอง โดยข้อสรุปที่ได้หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิเคราะห์ กระดูกนีแอนเดอร์ทัลอายุ สี่หมื่น ปี ซึ่งกระดูกดังกล่าวแตกหักในลักษณะเดียวกันกับกระดูกของสัตว์ที่นีแอนเดอร์ทัลล่าและสังหาร เหตุผลที่นีแอนเดอร์ทัลล่าและกินพวกเดียวกันเป็นอาหารนั้นยังคงไม่ชัดเจน แต่สำหรับการเริ่มต้นนีแอนเดอร์ทัลโฮโมเซเปียนส์ในยุคแรก และแม้กระทั่งโฮโมเซเปียนสมัยใหม่ มนุษย์เหล่านี้ไม่ได้มีคุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่านีแอนเดอร์ทัลนั้นชอบล่าสัตว์ที่ใหญ่กว่า และมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่า เช่นม้า วัวกระทิง กวางเรนเดียร์ และแมมมอธ นักวิจัยได้สันนิษฐานว่านีแอนเดอร์ทัลกินพวกเดียวกันเอง ก็เพื่อต้องการกินไขกระดูก และข้อสันนิษฐานนี้อาจเป็นจริง โดยหลักฐานซากกระดูก มีการแสดงให้เห็นว่ามันมีการแตกอย่างจงใจ เพื่อเจาะเข้าไปภายใน ยังไขกระดูกที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และนอกจากนี้ นักวิจัยยังสงสัยว่านีแอนเดอร์ทัลนั้นอาจกลายเป็นมนุษย์กินคน ด้วยเหตุผลทางวัฒนธรรม หรือไม่พวกเขาก็แค่ชอบเคี้ยวนีแอนเดอร์ทัลเพื่อนบ้าน ที่หลงเข้าไปในดินแดนของพวกเขานั่นเอง อันดับ สาม นีแอนเดอร์ทัลถูกล่าโดยสัตว์อื่นๆ นีแอนเดอร์ทัลอาจใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตของพวกเขา เพื่อพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการถูกกิน นอกเหนือจากการล่าโดยพวกเดียวกันเอง และการล่าจากโฮโมเซเปียนส์ สิ่งที่เป็นไปได้ก็คือนีแอนเดอร์ทัลยังถูกล่าโดยสัตว์ป่าในแต่ละวัน นักวิจัยมาถึงข้อสรุปนี้ หลังจากการวิเคราะห์ฟอสซิลของนีแอนเดอร์ทัลบางคน พวกเขาค้นพบฟอสซิลที่มีรอยกัด ที่สอดคล้องกับสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ กระดูกฟอสซิลของนีแอนเดอร์ทัลหนุ่ม ได้พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เขาถูกแมวตัวใหญ่กัดกิน การวิเคราะห์กระดูกนีแอนเดอร์ทัลเด็กอีกคน จากถ้ำเชมนาในโปแลนด์ มันเปิดเผยว่าเขาถูกนกตัวใหญ่กินเข้าไป ซึ่งกระดูกอายุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปี มีรูที่บ่งบอกว่ามันผ่านระบบการย่อยอาหารของนก อย่างไรก็ตาม นักวิจัยไม่สามารถยืนยันได้ว่า นกตัวดังกล่าวฆ่าเด็ก หรือว่านกกินซากของเด็กเข้าไป ไม่น่าแปลกใจเลย ที่บางครั้งนีแอนเดอร์ทัลจะลงเอยในท้องของสัตว์อื่นๆ เพราะในยุคที่โลกเต็มไปด้วยสัตว์ป่า การปะทะกันจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ ซึ่งพวกเขาแข่งขันเพื่อหาแหล่งอาหารเดียวกัน และหาที่หลบภัยในถ้ำเดียวกันอีกด้วย อันดับสอง นีแอนเดอร์ทัลฝังศพคนตาย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นักโบราณคดีสองคนได้ขุดค้นพบซากศพนีแอนเดอร์ทัลอายุห้าขวบภายในถ้ำที่ประเทศฝรั่งเศสนักมานุษยวิทยายืนยันว่านีแอนเดอร์ทัลถูกฝังอยู่ที่นั่นอย่างจงใจแม้ว่าในเวลานั้นจะไม่มีใครเชื่อพวกเขาก็ตาม นักโบราณคดีกลับไปยังสถานที่ดังกล่าวอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และในปี สองพันสิบสอง ทีมที่นำโดยวิลเลียมเรนดูจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กเขาได้ยืนยันว่านีแอนเดอร์ทัลถูกฝังอยู่ที่นั่นอย่างจงใจและนับแต่นั้นมาเราก็ได้พบว่ามีสถานที่อื่นๆอีกกว่า ยี่สิบ แห่งกระจายอยู่ทั่วยุโรปซึ่งมีซากนีแอนเดอร์ทัลที่ถูกฝังศพและบ่อยครั้งที่การฝังศพนั้นเร่งรีบเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ร่างกายถูกกินรวมไปถึงการป้องกันการเน่าเสียซึ่งการค้นพบการฝังศพในหมู่นีแอนเดอร์ทัลสิ่งนี้ได้เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับสมมติฐานที่ว่านีแอนเดอร์ทัลดูแลคนป่วยและผู้สูงอายุ อันดับหนึ่ง ทฤษฎีที่ใหม่กว่าเกี่ยวกับการสูญพันธุ์ของนีแอนเดอร์ทัล เราไม่รู้ว่าทำไมนีแอนเดอร์ทัลถึงสูญพันธุ์เราได้กล่าวถึงการผสมพันธุ์ในสายเลือดเดียวกันการถูกล่าโดยโฮโมเซเปียนส์รวมไปถึงการถูกล่าโดยสัตว์ป่าแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสมมติฐานแต่ทฤษฎีที่ใหม่กว่ามันเกี่ยวข้องกับยุคน้ำแข็งสองยุคที่เกิดขึ้นบนโลก ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ปีก่อนยุคน้ำแข็งได้เริ่มต้นขึ้นและกินเวลายาวนานถึง หนึ่งพัน ปีตามด้วยยุคน้ำแข็งอื่นๆที่เริ่มเมื่อ สี่หมื่นแปดร้อย ปีที่แล้วและสิ้นสุดลงในอีก หกร้อย ปีต่อมามันทำให้อุณหภูมิในยุโรปต่ำกว่าศูนย์อีกทั้งในช่วงยุคน้ำแข็งทั้งสองยุคพืชพันธุ์ต่างๆได้ตายลงและนั่นมันทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารครั้งใหญ่ในระบบโซ่อาหารสัตว์กินพืชตัวใหญ่ต้องตายไปและนีแอนเดอร์ทัลก็ต้องสูญพันธุ์ตามไปเพราะการขาดแคลนแหล่งอาหารหลัก โฮโมเซเปียนส์สามารถรอดชีวิตจากยุคน้ำแข็งได้เพราะพวกเขาได้มีการปรับตัวให้เหมาะสมต่อการดำรงอยู่ต่อไปโดยการเริ่มกินพืชเนื้อสัตว์และปลาทุกชนิดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในยุคน้ำแข็ง นักวิจัยบางคนเชื่อว่านีแอนเดอร์ทัลจำนวนหนึ่งสามารถรอดชีวิตจากยุคน้ำแข็งได้และนีแอนเดอร์ทัลที่เหลืออยู่ก็ได้ย้ายมาอยู่กับโฮโมเซเปียนส์สิ่งนี้ได้ทำให้เกิดการผสมสายพันธุ์ระหว่างนีแอนเดอร์ทัลและโฮโมเซเปียนส์และนั่นจึงทำให้ยีนของนีแอนเดอร์ทัลได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มยีนมนุษย์ในยุคปัจจุบัน